นะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมนำหน้าขบวน นำหน้านำหน้าขบวนมาก่อนนะครับตอนนี้มาจอดอยู่ตรงระหว่าง เส้นสองสองนะครับที่จะแยกไปอากาศอำนวยกับอุดรธานี นะครับตอนนี้ก็จอดรอตรงนี้อยู่เนื่องจากจะมีป้ายบอกทางนะครับ คือป้ายบอกทางตรงนี้เรายังไม่มั่นใจว่าจะโหลดได้เท่าโหลดโหลดได้ไหมนะครับหรือว่ามีความ สูงแต่จริงๆแล้วป้ายบอกทางจะมีความสูงตามมาตรฐานของกรมทางหลวง ควบคุมไว้นะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอป้ายตรงนี้ก่อนนะครับส่วนลุงก็ไปสเวดูข้างหน้า นะครับไปสเวดูข้างหน้าตอนนี้ผมกำลังรอที่ป้ายสองสองแยกออกสองสามห้าอากาศอำนวย นะครับตอนนี้กำลังรอตรงนี้อยู่นะครับ ถ้ารถ ปกติป้ายบอกทางเนี่ยจะมีความสูงตามมาตรฐานของเขาเลยของกรมทางหลวงนะครับแต่ที่นี่เราก็ต้องเซฟอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้กระทบเพื่อไม่ให้ ของหน่วยงานราชการเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรอขบวนก่อนตอนนี้ผมก็จอดรอนะครับแล้วก็อีกไม่กี่สิบโลก็จะถึงแยกพังโคนแล้วนะครับลุงน่าจะอยู่ตรงแยกพังโคนนะครับ ลุงก็น่าจอดอยู่ตรงแยกพังโคนผมเลยรอตรงนี้ก่อนถ้าตรงนี้ผ่านแล้วนะครับโดยไม่มีอะไรเสียหายก็จะ วิ่งผ่านไปแต่ที่เราเลยมาทุกป้ายนะครับเลยมาทุกป้ายก็ผ่านหมดทุกป้าย ผ่านหมดทุกป้ายนะครับผ่านหมดทุกป้ายก็ไม่มีเอ่อไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไม่มีความเสียหายหรือไม่มีอะไร นะครับขบวนก็อาจจะมาเรื่อยๆจะมาช้าหน่อยขบวนจะมาช้านิดนึงนะครับเนื่องจากผมวิ่งมานำหน้ามาก่อนเพื่อจะมาสเว ป้ายบอกทางนะครับมีป้ายบอกทางกับซุ้มประตู นะครับสะพานลอยไม่มีปัญหาสะพานลอยผ่านได้นะครับมีความสูงถึงแปดเมตร นะครับเจ็ดถึงแปดเมตรได้ก็ผ่านได้ฉลิวเลยเจ็ด หกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรเนี่ยผ่านได้แล้ว นะครับ ก็จะติดอยู่ป้ายป้ายบอกทาง นะครับที่มันจะติดหน่อยนะครับ ส่วนคันที่จะติดป้ายบอกทางก็จะมีคันที่สอง สาม สอง สาม สี่นะครับสอง สามเอ่อสอง สาม สี่เนี่ยจะติด คันที่หนึ่งเนี่ยเป็นไม้ นะครับจะคือจะเฉียดหลังจะเฉียดไปนิดนึง นะครับเฉียดไปนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องให้ รอนะครับถ้าขบวนมาถึงเราก็อาจให้เขาชะลอนิดนึงแต่ถามว่าวิ่งลูดไปเลยผ่านได้ไหมผ่านได้แต่เราต้องเซฟคนที่อยู่บนข้างบน นะครับคนที่เขานั่งอยู่ข้างบนดูตำแหน่งสายไฟหรือดูอะไรเงี้ยนะครับผมเลยต้องขออนุญาตเปิดตำแหน่งตรงนี้ป้ายบอกทางเพื่อเปิดไซเรนให้เขาเห็นสัญญาณไฟว่าข้างหน้าคือมันจะกระทบนะครับกระทบกับไฟไซเรนแล้วจะทำให้เขารู้ว่าข้างหน้าเป็นป้าย นะครับจะให้ทางขบวนนั้นมีการช้าลง นะครับส่วนเจ้าหน้าที่ที่นำขบวนไซเรนนำหัวขบวนมาก็เห็นสัญญาณเขาก็จะรู้นะครับก็จะมีการชะลอเครื่องนะครับให้รถขบวนชะลอตาม นะครับ ก็อีกไม่นานนะครับก็จะถึงแยกพังโคนแล้วก็จากพังโคนไป จากพังโคนไป กุดเรือคำก็จะมี ซุ้มประตู นะครับซุ้มประตูตรงแยกกุดเรือคำเรายังไม่มั่นใจว่าตรงนั้นมันมีความสูงเท่าไหร่ แต่ถ้าความสูงไม่ได้จริงๆเราก็ต้องเบี่ยงรถออก เลนขนานนะครับคืออ้อมอ้อมป้ายพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ หรือหรืออ้อมซุ้มประตูของ เทศบาลหรืออบตของในพื้นที่กุดเรือคำนะครับก็จะอ้อมบริเวณนั้นไปนะครับตอนนี้ตอนนี้เราเราเรารอเป็นจุดๆก่อนนะครับรอเป็นจุดๆรอขบวนรอเป็นจุดๆไปจะได้รู้นะครับว่าจุดไหนบ้างที่มันจะผ่านได้มีผลกระทบอะไรไหมนะครับ ส่วนที่เป็นห่วงที่สุดก็จะมีอยู่แค่สองคันนะครับมีคันที่หนึ่ง กับคันที่ห้าคันที่หนึ่งก็คือเศียรองค์ปู่ ถือว่าถามว่าถูกเศียรองค์ปู่ไหมไม่ถูกไม่ถูกเศียรองค์ปู่นะครับ แต่ระหว่างคอกเหล็กอ่ะ ตำแหน่งเหล็กที่เราตีกรอบไว้น่ะกับตำแหน่งไม้ที่ขึ้นมานะครับถามว่าหลุดป้ายป้ายบอกทางที่ผ่านมา สามสี่ ป้ายแล้วหลุดผ่านไหมผ่านนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับแต่เราเซฟอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดความชัวร์แล้วก็ความปลอดภัยกับขบวนแล้วก็ทีมงานนะครับเพื่อให้ปลอดภัยตรงนั้น นะ ก็เลยไปอีกนานแล้วก็นี่ก็รอหน่อยนะครับจะ อยู่ตรงสามแยกสามแยกเอ่อเส้น สองสามห้านะครับถนนที่เราจอดอยู่ตอนนี้อยู่เส้นสองสอง สองสองพนัสนิคมอุดรธานีนะครับนะตอนนี้จะมาถึงสามแยกออกสองสามห้าอากาศอำนวยนะครับ ตอนนี้ก็มองไซเรนหัวขบวนอยู่ยังมาไม่ถึง นะครับเพราะว่าถ้าเข้ามาเขาจะยิงไซเรนแบบระยะไกลให้เรารู้นะครับว่า ของเข้ามาถึงจุดไหนจุดไหนแล้วระยะหลีๆเนี่ยเราจะพอรู้กันนะครับ แล้วเราก็ต้องเปิดไฟสองป้ายบอกทางให้เขาได้ได้รับทราบด้วย นะครับอ่าครับหกศูนย์สามไปแล้วนะครับจอดจืดนะครับ <laughs> นะจอดเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวรอรอขบวน นะครับตอนนี้ผมต้องจอดรอก่อนนะครับเพื่อ save จุดนี้รถพี่หนึ่ง
แล้วรถใคร อ๋อพี่เน่งไปแล้ว
ครับตอนนี้ไม่ไปว่าถ้าพี่หนึ่งวิ่งมาหัวขบวนก็ไม่น่าจะไกลแล้ว นะครับก็ไม่น่าจะไกลแล้ว นะครับตัวนี้ ไฟแดงตรงนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ขออนุญาตในการใช้วิทยุนะครับขอสัญญาณในการผ่าไฟแดงไปแล้ว นะครับกับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนะครับนะก็ได้มีการขออนุญาตในการผ่าไซเรนผ่าเปิดไซเรนนะครับเพื่อผ่าสัญญาณไฟ นะครับฉุกเฉินนะครับเพราะว่าเป็นรถขบวนที่มี ปริมาณของการบรรทุกหนึ่งน้ำหนักสองชิ้นใหญ่ นะครับเพื่อจะไม่ให้ถ้าเบรกมีการเบรกปุ๊บแล้วรถมารันเครื่องใหม่เนี่ยกว่า ความเร็วจะคงที่กว่ารถจะออกตัวได้อย่างนี้เพราะว่ามันมีหลายคันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งเป็นช่วงๆก็จะมีไซเรนอีกคันหนึ่งนะจะปิดตรงช่วงสามแยกตรงจุดยูเทิร์นข้างหน้าของเราตรงนั้นนะครับเป็นสามแยกไฟแดงนะครับรถจะปิดไซเรนในเลนขวาไว้นะครับปิดไซเรนในเลนขวาเพื่อไม่ให้รถ ยูเทิร์นหรือว่าข้ามฟากมานะครับตอนนี้เรากำลังรอ นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ ต้องรอไซเรนท้ายขบวนไซเรนท้ายขบวนวิ่งมานำหน้าเพื่อจะมากักเพื่อจะมากั้นถนนก่อนนะครับ เพื่อจะมากั้นถนนแล้วก็ให้ขบวนวิ่งผ่านนะครับ ผมก็พอหลุดตรงนี้แล้วผมก็จะไปสมทบอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้กำลังรอไซเรนมาแล้วครับ เอฟ ซี นะไซเรนผมไปดูแป๊บนึงครับ ขบวนไซเรนยิงไฟมาแล้วนะครับยิงไฟระยะไกลมาให้เราทราบแล้วว่ารถมาถึงโค้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงครับ เจ้าที่ตำรวจนะครับ เจ้าที่ตำรวจเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะครับชุดของเรายังไม่มา พอดีเขาเห็นไฟที่กระทบอยู่ตรงป้ายนะครับเจ้าที่เลยเปิดไซเรนยิงระยะไกลมานะครับ เดี๋ยวเรารออีกนะครับเดี๋ยวเรารอขบวนแป๊บนึงนะครับเพราะว่าตำแหน่งไฟสีเดียวกัน นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับน่าจะช้านิดนึง นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับนะ ทางนู้นก็น่าจะวิทยุแจ้งแล้วนะครับนะ คือการ ที่จะ กั้นแนวทางนะครับเนาะส่วนองค์ปู่นะครับก็จะไปถึงคืนนี้จะดึกหน่อยก็วันนี้ประมาณสองทุ่ม นะครับสองทุ่มคิดว่าตีไว้ประมาณไม่น่าจะต่ำกว่าห้าทุ่ม นะครับห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนน่าจะถึง จำปาดงเหนือ ประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนน่าจะถึงจำปาดงเหนือนะครับแล้วก็
ไปนั่งให้เรียบร้อย
จะมีการยก แต่ละส่วนขององค์ปู่ลง นะครับจะมีการยกแต่ละทุกส่วนขององค์ปู่นั้นเอาลงจากรถเทรลเลอร์ นะครับจากรถเอ่อรถเทรลเลอร์รถพ่วงและรถสิบล้อเราจะยกลงเป็นส่วนๆ ตั้งไว้ก่อนพรุ่งนี้ตอนเช้าน่าจะทำการยก เศียรองค์ปู่นะครับขึ้นยังแท่นหรือขึ้นตอหม้อที่เราได้ทำไว้ นะครับโดยการยกขึ้นเสร็จแล้วก็จะมีการเชื่อม เชื่อมให้ยึดกับตอหม้อที่ทำไว้แล้วก่อนหน้านั้นนะครับนะที่มีความหนาและความแข็ง นะครับตามวิศวกรแจ้งไว้แล้วก็ตามแบบแปลนที่ทาง ได้แจ้งไว้กับทาง เทศบาลหรืออบต นะครับก็มีการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ทำรอแต่องค์ปู่อย่างเดียวพรุ่งนี้ก็น่าถึงตอนนี้ไซเรนมาแล้วนะครับอ่าไซเรนเรามาแล้วครับของแท้แน่ครับ ระวังหัวระวังหัว
หัวเด้อ
หัวด้า ไปไป
<coughs> รถขบวนของพวกเราก็ไปกันหมดแล้วนะคะ ก็เหลืออีก สี่คันนะคะ เบาๆเบาๆ ปื๊ดเรียบร้อย
เหลืออีกสองคันอีกสามคันยังมาไม่ถึง
<coughs> อีกสามคัน
เหลืออีกสามคันนะครับ ให้หลุดป้ายจราจรไปป้ายนี้ไปก่อน เมื่อกี้เห็นแวบๆลุงตามหลังนะฮะ
อ่า รออีกสามคันนะคะ ตามรถขบวนนะคะ คลิปนี้น้ำมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ น้ำมนต์จะอัปเดตให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ อย่าพลาดชมนะคะกับสวัสดีค่ะ